One, two, three, come on!
Come on, come on.
I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knees. No stranger to pain. It's never ending. It's only something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Admit that I'm afraid. If I let go of this pain, am I complicitly betrayed? There's no air left to breathe.
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสู้คนสุขคนนะจ๊ะ FC เก่า FC ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาอีกแล้วจ้า ช่วงเม้ามอยหอยสังกับโตโต้เทยไทยจ้า ก่อนอื่นก็ขอบคุณแฟนคลับ FC ที่ติดตามมาจากทาง TikTok ด้วยนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจในฝั่งทาง YouTube ของเรานะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ และก็โตโต้เองก็จะมีคลิปสั้นฝั่งทาง TikTok มา ให้แฟนคลับ FC ทาง YouTube ได้ดูกันเหมือนกันนะคะ สลับปรับเปลี่ยนอารมณ์ไปด้วยนะคะ แต่ฝั่งทาง TikTok ส่วนมากก็คือ พวกตลกโปกฮาซะมากกว่านะคะพอคลายเครียดคลายเหงากันนะคะ แต่ฝั่งทาง YouTube ก็คือเรื่องราวชีวิตการใช้ชีวิตในต่างแดนการใช้ชีวิตของโตโต้เองและ ประสบการณ์ที่เจอด้วยตัวเองหรือว่าเพื่อนพี่ คุณแม่ต่างๆที่อยู่เมืองนอกที่เป็นเพื่อนกันกับโตโต้ที่ได้ยินมาเล่าสู่กันฟังมา และก็เป็นประสบการณ์จริงๆที่ได้เจอในเมืองนอกเมืองนามาเล่าสู่ทุกคนฟังนะคะ วันนี้อากาศ ฝนตกค่ะ ทั้งฝนทั้งลมทั้งวี่ทั้งวันเลยวันนี้แต่ฝนก็ไม่หนักมากแต่ลมหนักสิคะ ความหนาวก็อยู่แค่9องศานะคะ วันนี้ก็ถือว่าเดือนนี้ ผิดแปลกจากทุกๆปีทุกปีถ้าเดือนมกราช่วงนี้จะอยู่แค่ 3-4 องศา 5 องศาเต็มที่นะคะ ตอนนี้ก็ถือว่า อากาศสูงนะคะ แต่ก็คงจะฝนแล้วก็ ครึ้มสลัวเสลียแบบนี้ติดต่อกันไปเป็นอาทิตย์เลยทีเดียวคิดว่าคงจะเป็นประมาณนั้นนะคะ นับวันแล้วค่ะใกล้จะได้ไปเที่ยวแล้วนะคะนู่นแหละค่ะวันที่21นะคะจะเดินทางโตโต้เองกับพ่อใหญ่ก็จะไปเที่ยวทางสวิตเซอร์แลนด์นะคะเปิดหูเปิดตาพักผ่อนนิดหนึ่งสัก 7-8 วันนะคะไปใกล้ไปไกลเรามีความสุขได้ท่องโลกได้โลกว่างนะคะอย่างน้อยแต่ละประเทศก็สวยงามแตกต่างกันไปเราเปิดหูเปิดตาเปิดใจมองไปในโลกกว้างเราไปเที่ยวที่ไหนแล้วเราก็จะได้มีความสุขความสนุกสนานกับทุกที่ที่ไปนะคะสำหรับการท่องเที่ยวท่องโลกนะคะ ทุกคนก็จำไว้เลยนะคะว่า บ้านเขาก็คือบ้านเขาบ้านเราก็คือบ้านเราความสวยงามแต่ละที่แตกต่างกันไป นะคะเราก็ถือว่าได้เก็บเกี่ยวได้เห็น ความสวยงามในโลกใบนี้นะคะแต่ละที่แตกต่างกันไป วันนี้มีเรื่องราวอะไรมาเล่าสู่กันฟังคะก็อยู่ในช่วงที่พ่อของโตโต้เองเกิดอุบัติเหตุนะคะตอนนี้ก็มาอยู่บ้านแล้วค่ะก็เริ่มเดินเองได้อะไรได้แล้วนะคะตั้งแต่ผ่าตัดหัวเข่านะคะ แต่ก็มีคำถามจากแฟนนะคะอย่างเมื่อวานนี้ก็พูดให้แกฟังแกก็ไม่เข้าใจนะคะความที่ฝรั่งไม่เข้าใจแต่เราต้องค่อยอธิบายค่อยเป็นค่อยไป แต่คำว่าเมียฝรั่งนะคะเราต้อง จิตใจส่วนหนึ่งเราก็อยู่ครอบครัวทางเมืองไทยพ่อแม่พี่น้อง ใจเราส่วนหนึ่งก็อยู่กับแฟน เราต้องบริหารจิตใจและค่อยพูดค่อยซึมค่อยซับ แต่บางครั้งก็ถือว่าเข้าใจกันยากเหมือนกันมันต้องใช้เวลาเพราะว่าฝรั่งภาษาวัฒนธรรม สังคมของเขามันแตกต่างจากเราเราก็ ไปอีกแบบหนึ่งเป็นบางเรื่องนะคะอย่างเรื่องที่พ่อขับรถไป ชนแล้วแกก็ว่าอยู่เหมือนกันนะคะอย่างเมื่อวานก็อธิบายให้แกฟังว่าเราต้องจ่ายค่านี่ค่านั่นค่านั่นแกบอกว่าทางเมืองไทยฉันเห็นลูกเด็กเล็กแดงหัวเท่ากำปั้นก็ขับรถมอเตอร์ไซค์กันรอบหมู่บ้านแปรดแป๊ดแปะทำไมเขาขับกันได้ทางเมืองนอกอายุไม่ถึง18ปีหรือว่าไม่มีใบขับขี่ไม่สามารถขับได้นะคะ แม้กระทั่งจักรยานที่มีความเร็วสูงเป็นจักรยานไฟฟ้ารุ่นใหม่ทุกวันนี้เขาก็บังคับให้ใส่หมวกกันน็อกแกบอกว่าพ่อไปได้ยังไงใบขับขี่พ่อก็ไม่มีหมวกกันน็อกก็ไม่ใส่ ล้มขึ้นมาชนขึ้นมาบาดเจ็บแบบนี้เป็นยังไงแล้วตำรวจเขาจัดการเด็ดขาดไหมล่ะในกรณีของคุณพ่อวันข้างหน้าจะได้ขับรถไหมแกก็ถามนะครับเพราะว่าเมืองนอกถ้าคุณไปชนหรือไปเฉี่ยวไปอะไรถ้าคุณไม่มีใบขับขี่กฎหมายเขา ก็คือ สามารถไม่ให้ขับขี่เป็นปี2ปีอะไรก็ว่ากันไปกฎหมายเขาก็จะเป็นกฎหมาย เราไม่ได้ว่ากฎหมายเมืองนอกแข็งหรือบ้านเราแข็งแต่การปฏิบัติตัวทำตามกฎหมายระเบียบวินัยมันแตกต่างกันนะคะเมืองนอกเป๊ะเป๊ะเป๊ะอย่างแฟนโตโต้เองจะไปกินเลี้ยงจะไปสังสรรค์กับครอบครัวไปไหนก็ช่างแฟนโตโต้เบียร์แก้วหนึ่งไวน์แก้วหนึ่งจะเล็กจะใหญ่แกไม่แตะเลยนะคะแอลกอฮอล์แก ไม่เด็ดขาด แต่กับพ่อใหญ่เก่าวันนั้น พูดให้ฟังอีกเหมือนกันนะครับไปเยี่ยมเพื่อนที่เบลเยียมขับรถไปเอง เมืองเขาก็ไม่ได้ไกลจากด่านทางฮอลแลนด์มากเท่าไหร่ แต่แกก็ขอดื่มเบียร์ไป 2-3 แก้วนะครับพอขับมา ตัวเองก็หลงทางด้วย หน้าหนาวด้วยมันก็กำลังมืดด้วยนะคะวนไปวนมาตำรวจเรียกเรียกทีนี้ปกติขาแกก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้วพ่อใหญ่นะคะ ขาก็ไม่ค่อยดีเดินโซโซโซเซเขาก็คิดว่าเมา ทีนี้ตัวเองก็ไปเป่าเขาให้ไปเป่านะคะตรงจุดใดจุดหนึ่งเป่าตรวจแอลกอฮอล์เขาพาแกไปเป่า แกก็บ่นเขาโวยวายเขาฉันไม่ได้เมานู่นนี่นั่น โตโต้เองก็บอกพ่อใหญ่นะคะว่า เรามาต่างถิ่นต่างแดนเธอดื่มทำไมเธอดื่มแก้วเดียวก็พอขอดื่ม3แก้ว ทีนี้เมาไม่เมาถ้าเธอมีแอลกอฮอล์มีปัญหาขึ้นมาตำรวจเขาก็โยนความผิดในเรื่องแอลกอฮอล์โดยตรง แกก็บ่นเขาสารพัดกลับมาฝั่งทางฮอลแลนด์ แกไม่พอใจตำรวจเรียกแกก็เขียนใบเขียนจดหมายไปหาเจ้าหน้าที่ฝ่ายระดับสูงไป ถ้าเป็นบ้านเราก็คงจะเป็นพวกผู้กำกับอะไรเขียนไปว่าเขาสารพัดฉัน ขาฉันไม่ดีเองฉันเดินโซซัดโซเซไม่ใช่เพราะฉันเมาแกก็ไปเถียงเขาสารพัดสารเพแต่ส่วนหนึ่งโตโต้เองก็คิดว่าแกก็คงจะเมานิดๆนะคะ นี่แหละค่ะวกมาทางบ้านเราแฟนโตโต้เองก็สงสัยว่าทำไมเด็ก หัวเท่ากำปั้น10 ขวบ10 กว่าขวบยังไม่ถึงป.5 ป.6 ขับรถมอไซค์กัน เราก็อธิบายยากโตโต้ก็อธิบายอยู่ว่าไม่ใช่พวกฉันอยากให้เขาขับแต่เด็กมันก็อยากว่าอยากหัดอยากขับไปโรงเรียนเองก็มีเด็กม.2 ม.3 หรือว่าม.1 อะไรเขาก็ขับกัน อย่างรถคันที่พ่อโตโต้เอง ขับไปเกิดอุบัติเหตุนี่ก็ไม่ใช่ว่ารถสวยรถงามนะคะรถก็คือใช้บ้านนอกคอกนาเรามอเตอร์ไซค์คันก็รุ่นเก่าแล้วนะคะไม่รู้เบลอะไรก็ว่ากันไปนะคะขับไปทุ่งไปอะไรมันก็ไปได้อยู่แต่ถ้าไปถึง อำเภอมันก็พอไปได้ แต่มันก็ไม่ได้ถึงว่าเป็นรถใหม่รถเร็วรถแรงนะคะ บางครั้งรถนะมันไม่ได้แรงหรอกนะคะแต่คนมันแรงกว่ารถนะคะในวันนั้นก็เขามีงานแต่งงานอะไรแกก็ขับไปนะคะพูดใหม่ก็เหมือนใหม่นะคะแต่วันนี้ก็ จ่ายคู่กรณีไป จ่ายตำรวจไปด้วยส่วนหนึ่งนะคะเขาก็ขอค่าอะไรก็ว่ากันไปแต่ก็จบสิ้นไปก็ถือว่าฟาดเคราะห์ฟาดเข็ญ จบสิ้นกันไปในเรื่องนี้โตโต้ก็เลยบอกแม่บอกพ่อไม่ต้องพูดอะไรถึงมันอีกนะดูแลแต่ตัวเองให้แข็งแรงขึ้นมาเงินทองของนอกกายไม่ตายเราหาได้อยู่หรอกขอให้สุขภาพของเราดีขึ้น ถ้าเราเป็นอะไรไปร่างกายนี่เราซื้อคืนมามันยากโตโต้ก็ว่าอย่างนี้แต่ส่วนหนึ่งก็ สงสัยอยู่ค่ะว่าเวลาไปรักษาพยาบาลนะคะโรงพยาบาลใหญ่ๆอย่างนี้ในเคสที่สมมติว่าไปรักษาผ่าตัด 4-50,000 ถ้าคนไม่มีเงินจริงๆ คนป่วยโตโต้ก็ไม่เคยเห็นแต่ก็คือคุยให้กันฟังว่าถ้าคนไม่มีเงินจ่ายโรงพยาบาลจริงเขาทำยังไงอะไรอย่างนี้โตโต้ก็ถาม บางคนเขาก็บอกว่ากู้หนี้ยืมสินกันไปจ่ายนะคะจ่ายไม่งั้นเขาก็ไม่ให้คนป่วยคนรักษาคนอยู่ในโรงพยาบาลออกมาบ้านได้อะไรอย่างนี้ก็เราเข้าใจอยู่ค่ะเพราะว่าโรงพยาบาลเขาก็มีต้นทุนค่าหมอพยาบาลแพทย์อะไรต่างๆนะคะแต่ของโตโต้เองก็ เรียบร้อยไปแล้วแต่เหลือวันที่16นี่แหละค่ะที่จะถึงพ่อก็ต้องไปเช็คไปเอ็กซเรย์ขาดูว่าปกติหรือยังแต่ทุกวันนี้แกก็ถือว่าแข็งแรงขึ้นมาแล้วเดินเองได้อะไรได้ ขาก็คงจะมีปวดมีอะไรบ้างนะคะคนแก่ไม่ใช่คนหนุ่มนะคะ คนแก่แค่ล้มเฉยๆไม่ได้ไปชนกับอะไรก็ยังเจ็บกว่าจะลุกได้กว่าจะขับจะเคลื่อนกว่าจะกลับมาปกติได้ก็ใช้เวลานานอย่างนี้คนแก่ด้วยทั้งไป แหกไปชนขึ้นมานะคะแต่ก็จบสิ้นไปแต่เราก็อธิบายให้แฟนฟังนี่แหละแกว่าทำไมต้องได้จ่ายนู่นทำไมต้องได้จ่ายนี่ทำไมเป็นแบบนี้ กฎหมายแต่ละที่มันก็แตกต่างกันไปเราก็ไม่ได้ว่า บางครั้งเราอธิบายให้ฝรั่งฟังเราก็ไม่ได้พูดซะสุดฤทธิ์สุดเดชว่าบ้านเราต้องมีแบบนี้แบบนั้นนะคะเราก็กลัวเขาคิดว่าทำไมเป็นอย่างนี้เหรอประเทศไทยเป็นอย่างนั้นแล้วก็เรื่องพ่อแม่พี่น้องนี่ด้วยบางครั้ง เรา เขาเรียกว่าหนังหน้าไฟนะคะต้อนรับทุกทางนะคะไม่ว่าจะเป็นฝั่งทางพี่น้องฝั่งทางแฟนเราก็ต้องค่อยพูดค่อยอะไรไปให้เขาเข้าใจนะคะ ทางแฟนทางพี่น้องเราก็ต้องพูดไปในระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ได้ว่าหลอกเขามากก็นิดนึงก็แล้วกันบางครั้งเราหลอกลวงโกหกบ้างนิดๆหน่อยๆเพื่อทั้งสองฝ่ายสบายใจเราก็ยอมทำนะคะเมียฝรั่งหลายคนก็คงเป็นเหมือนโตโต้บางครั้ง ทำงานเองเงินตัวเองได้เงินมาส่งไปทางบ้านแต่ก็บอกพ่อบอกแม่ว่าเงินนี้เป็นเงินของฝรั่งนะฝรั่งให้เป็นของขวัญพ่อให้เป็นของขวัญแม่ให้เป็นของขวัญพี่น้องเพื่อให้เขาได้รักแฟนเราด้วยอะไรด้วยมันก็จะมีบ้างอยู่นะคะคนกลางนะคะบางครั้งก็ บางครั้งเราไปตลาดเราซื้อนู่นซื้อนี่มาแต่ละบางครั้งเราก็บอกว่าแม่เห็นไอ้นี่น่ากินเขาซื้อมาให้เธอนะบางครั้งเราก็แกล้งให้แฟนเห็นในลักษณะนี้อยู่นะคะอยากให้ทั้งสองฝ่ายสบายใจเราก็ยอม นิดหนึ่งประมาณนี้นะคะเหมือนโตโต้เองแต่ก่อนทำงานที่พัทยาเป็นผู้จัดการร้านกึ่งร้านอาหารกึ่งคาเฟ่กึ่งบาร์ เราก็เป็นหนังหน้าไฟลูกน้องมีปัญหาก็มาทางเราเจ้านายมีปัญหาไม่อยากจะนี่อยากให้ลูกน้องทำแบบนี้แบบนั้นเขาก็มาเราเราก็ไปเขาก็ เราเป็นคนกลางนะคะ เราก็เลยต้องแบ่งรับแบ่งสู้กับทุกเรื่องตอนดูแลร้านอาหารที่พัทยาก็ลูกน้อง30 40 คนปัญหาแต่ละอาทิตย์ก็เยอะพอสมควร คอมเพลนจากลูกค้าบ้างอะไรบ้างเจ้านายก็อยากได้แบบนี้แบบนั้นทำไมเด็กไม่ทำแบบนี้ เรานะคะเป็นคนกลางเราก็จะแบ่งร่างเอาเหมือนตอนนี้ เราก็เป็นคนกลางนะคะชีวิตเมียฝรั่งกลางไปหาพ่อแม่พี่น้องเราทางเมืองไทยกลางมาฝั่งแฟนของเรา เราต้องเอาใจทั้งสองฝ่ายนะคะ ก็ ยอมรับนะคะว่าเราก็เข้าใจทุกคนนะคะเมียฝรั่งทุกหลายๆท่านก็คงจะเป็นเหมือนโตโต้เองนะคะกลัวเขาไม่รักพ่อแม่พี่น้องเรา กลัวเขาไม่เข้าใจพ่อแม่พี่น้องเรานู่นนี่นั่นหลากหลายเรื่องนะคะแต่งเสริมเติมไป แต่เรื่องสำหรับคุณพ่ออะไรต่างๆสำหรับทุกคนที่เป็นกำลังใจก็ขอบพระคุณมากๆนะคะก็คือ จบสิ้นกันไปเป็นเรื่องๆไปแต่ละชีวิตตอนนี้ก็ปีใหม่เข้ามาทุกสิ่งทุกอย่าง จบไปเราก็เดินหน้ามุ่งมั่นขยันหารักษาไว้ใช้จ่ายประหยัดเดี๋ยวก็ มีนะคะแต่ละคนก็สู้กันไปในตามทางเดินที่เราเลือกเดินนะคะ ขอให้เรามีความสุขมากกว่าความทุกข์นะคะ เดินสู้ทำไปเถอะถ้าไม่เดือดร้อนใครไม่เดือดร้อนตัวเองด้วยนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะไม่ว่าจะ ทาง TikTok เอ่ยทาง YouTube เอ่ยที่ตั้ง นานนะคะทั้ง FC เก่าใหม่ทุกคนขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะรวยรวยเฮงเฮงปังปังกันทุกคนนะคะขอบคุณและสวัสดีจ้า